อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเอาเนี่ยก่อน อ่ะผมอันนี้อันนี้ผมขอถามคนดูนะคนดูตั้งใจฟังผมนะสามพันกว่าคนอะ ผมถามเอ้ยซีเบาๆหน่อยเด้อ พี่ถามหน่อยว่าคนคนดูเคยแบบปวดขี้แบบมากๆไหมหรือเคยขี้บนรถกันไหม อันนี้ผมถามเพราะผมอยากรู้ เคยไหมครับ เคยปะ ผมว่าก็เคยยังไงก็เคยเชื่อผมเถอะใครบอกไม่เคยอะ ไม่เคยวู้ส่วนมากเคยหรือไม่เคยเนี่ยเอาเอาแบบสาระนะอย่าปั่นนะ โทรหาไดชีดีกว่า เขาอยู่ไหมเนี่ยคนดู
โอครับ ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
อยู่อยู่ไหนครับเนี่ย
สแกนทองครับ
ไปไปหาได้ไหมครับ
ได้ครับ
ผมไปหานะ
เออโอเคครับ
เขาไม่มีเขาไม่มีครับ ไปหาเขาเด้อ ไปฟาร์มไปฟาร์ม ไอ้หลุยอยู่ไหนวะ ผู้หญิงหรือผู้ชาย ไปส่งไหมครับ
อุ้ย
ไปส่งไหม
ไปส่งไหนอ่ะ
อยากให้ไปส่งตรงไหนล่ะครับ
หนูไม่รู้หนูจะไปไหนอ่ะ
ไปส่งในใจได้ป่ะครับ
ในใจใครเหรอ
อื้อหือ เสียงมันแอปจังวะ ในเนี่ย
อ้าวพี่เงียบทำไม
มีหวานใจยังครับ
ไม่มีหนูเพิ่งมาเมื่อกี้อ่ะ
ขาไก่ไหนวะ
แล้วพี่ล่ะ มีหวานเย็นไหมหนูหิว มันร้อนอ่ะ
มีครับ ขึ้นมาเลยเดี๋ยวพี่พาไปกินหวานเย็นน้องพี่ไปส่ง
พี่จะไปส่งไหน
เออขึ้นมาเลย
พี่อย่าดูได้ไหม
ใช่เหรอแปะมาแล้วนะ
พี่จะพาหนูไปไหนอ่ะ
มีเงินติดตัวไหมเนี่ย
ไม่มีหนูเพิ่งลงเครื่องมาเมื่อกี้แล้วมีคนมาหลอกขายข้าวหนูจานละห้าพัน
ใช่เหรอ
อืม
โอเคโอเคงั้นพี่พอมีอยู่เดี๋ยวพี่เอาให้ ลงมา อืม ซื้อรถให้อ่ะถือว่าเป็นแฟนเพื่อนละกันกูจะซื้อรถให้ ปะ มีรถไหมเนี่ย
ฮะ
มีรถไหม
ไม่มี
เอางี้ พี่มีเงินก้อนหนึ่งจะซื้อรถให้เราแต่ว่า
อือฮึ
วันไหนเราฟาร์มแล้วมีเงินค่อยมาคืนพี่ เราโอเคไหม
มันเหมือนการกู้หนี้ยืมสินเลยอ่ะ
ใช่
หนูใช้เป็นอย่างอื่นได้ไหม
อยากได้รถรุ่นอะไร
พี่คิดว่าอย่างหนูเหมาะกับรถรุ่นอะไรหรอ
ดอกจักรยานแหละสำหรับมึงอ่ะ อืม รถฟาร์มเนี่ยวะ คันนี้นะซื้อคันนี้ให้เขาดีไหมคนดู กูซื้อคันนี้ให้เขาดีไหม แต่กูไม่ชื่อขาไก่ไม่ต้องถามไม่ต้องถามเดี๋ยวกูค่อยไปเล่นตลกกับเขา หนูน่าจะเหมาะกับคันนี้นะ เบียร์มันแพงไปมาสี่แสน เอาคันไหนให้เขาดีวะคนดู คามาโชไหม คามาโชคันไหนวะ เอาคามาช่วยเขาเนาะ อืมสีน่ารักน่ารักสีชมพู แฟนไอ้หมัดชอบสีชมพู อืม อืม คันนี้ไปแล้วกันหนูซื้อให้ แหมไอ้เฮียมัดแฟนมึงกูกูมาปุ๊บแรกๆกูเสียเงินให้แฟนมึงเลย สีหวานแหววซะด้วย เหมาะกับหนูนะ โอ้เสียดายเงินจัด หนูหนู คันนี้มันเป็นร้อยโลอะเลือกสีชมพูให้พี่ซื้อให้
อืม สีบานเย็น
อ่าใช่ครับใช่ใช่สีบานเย็น
น้องบานเย็น
อืมมันเป็นร้อยโลอะคามาโช เอาไว้ฟาร์ม
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ขับตามมาครับลองขับขับตามมาเดี๋ยวพามาโอนรถ อื้อหือน้องบานเย็น โง่อะไรครับคนดูโง่อะไร ทำไมครับผมรู้จักกับเขาแบบเออรู้อีกผมยอมรับว่าผมรู้จักขาไกลอีกเมืองก็เขามามาเล่นเมืองผมแล้ว แล้วทำไมครับผมซื้อให้เขามันมันผิดหรอครับเงินก็เงินผมปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมื่นสอง
ผมถามหน่อยเป็นไรนี่
น่ะน่ะถามพี่ชายพี่ชายกล่องตีตอนนี้เขาขายกันเท่าไหร่อ่ะ
เออก็ความสุขกู หมื่นสามหมื่นสี่ครับ
เห็นไหมมือกูขายหมื่นสองถูกแล้วพี่เฮีย
โอ้รถตรงนี้เหรอ
โอเค
แม่งจะต่ออะไรอีกกูตบคว่ำให้คว่ำเลย
ห้าสิบกล่องมันเท่าไหร่ทั้งหมดอะ
เลขอะไรครับ ขับนั่นแหละขับไปแหละไม่ต้องลงรถนะเลขอะไรกระเป๋าเลขอะไร
ฮะ
ห้าสิบกล่องนะคูณให้เป็น
เออเลขสามหนึ่งเก้าค่ะ สามหนึ่งเก้า
พี่ก็ไม่บอกเนาะพี่เนา
หกหมื่นอุ
อ่ะโอน
ะ
กิฟมา
รถให้แล้ว เดี๋ยวเอาเงินไว้ติดตัวด้วย
คนไหน
ฮะ
มีใครรับปูนไหมครับ
คะ
ใช่ห้าสิบกล่องแป๊บนึงนะ
เอาไปเก็บด้วยนะระวังโจร
ฮะ
มีตอนไหนขอ
ทำไมให้เยอะจังอ่ะ
มีตอนไหนค่อยมาคืนผม
เออคืนยังไงอ่ะ
สองห้าหก
เบอร์ผมหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
แสนเอามา
เอาเป็นว่าคุณติดหนี้ผม
หกแสนเอามา
หนูคืนเป็นอย่างอื่นได้ไหม
ห้าสิบกล่องใช่หกแสน
แล้วหนูจะคืนเป็นอะไรล่ะ
หกแสน
หนูพอจะช่วยงานอะไรพี่ได้มั่ง
หกแสน แล้วเดี๋ยวหนูคูณให้
อ่า
พี่ชื่ออะไร
ชื่อหล่อครับชื่อหล่อ
แสนไอ้เหี้ย
หรอ
กูจะขาย
พี่หล่อเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
หนูชื่อเคเฮ
เสียสิบ
ไม่หนูชื่อเคจี
โอ้โห โอ้โห
พี่เคไปคุยว่าไงสรุป
มาหกแสน
โอเค
มันใกล้กันมันใกล้กัน
อ๋อไม่ต้องจ่ายใช่ไหม
อักษรมันใกล้กันหนูพิมพ์ผิด ใช่หนูชื่อน้องเคจี
อืมน้องเคจี เอาน้องเคจีไปเก็บรถก่อนไป
เก็บรถตรงไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ ข้างหน้าข้างหน้าครับข้างหน้าข้างหน้าตรงนี้โอ๊ย อีดอกชนกูไม่เอาตรงเลย
ขอโทษ
ผมไม่เป็นไรครับตรงนี้ครับ เออเขาเขาเคยแบบเขาเล่นไก่หมัดไงเคย แต่ว่าช่วยเพื่อนแล้วกูไปถ่ายกับเพื่อนแล้วกูเอาคลิปนี้ให้เพื่อนดูอะ
เอาเก็บแล้ว
น้องเคจี ใช่ไหมครับ
พี่สาวครับ
ขอโทษครับ
พี่หล่อจะพาหนูไปไหนอ่ะ
แบบแนะนำฟาร์มก็คือพี่ให้ไปแสนหนึ่งอ่ะเราก็ต้องไปฟาร์มเลี้ยงหมูรู้จักหมูไหม
อือฮะ รู้จัก
พอพอเรามีเงินเจ็ดแสนปุ๊บเราก็จะ
พี่เมื่อกี้พี่ชนเขาทำไมพี่ไม่ขอโทษเขาอ่ะ
อ่าเขาชนครับเขาขับผิดเลน
เอาเหรอ
ใช่ใช่ คือพี่จะบอกว่าถ้าเรามีเงินครบเจ็ดแสนเราไปรับห้าร้อยโลมือสองมา
อือฮะ อือฮะ
รับห้าร้อยโลมือสองมาเสร็จใช่ไหมก็มาฟาร์มเลี้ยงหมูรู้จักเลี้ยงหมูไหมเลี้ยงหมูที่เนี่ยได้เงินเยอะมากเลยนะ
อ่า ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วร้อยโลหนูต้องไปฟาร์มอะไรก่อนอ่ะ ก็เลี้ยงหมูเหรอ
ใช่ครับเลี้ยงหมูก็ได้ครับเพราะว่ามันสามสิบนาทีแป๊บแป๊บเดียวครับสามสิบนาทีก็ได้เงินแล้ว ให้หมูทุกสิบนาทีครับ
ให้หมูทุกสิบนาที
อาหารหมูทุกสิบนาทีใช่ครับ ลองไปศึกษา
แล้วมันมีเลี้ยงอะไรอีกอ่ะ
เลี้ยงกระต่ายครับกระต่าย
โอ๊ยโอ๊ย
อ๋อครับ
ดูดิพี่พูดถึงกระต่ายแล้วรถชนเลยหนูว่าเลิกเลิกเลิกเริ่มไม่ค่อยดี
มันเหมือนล้อสะบัดอะ <laughs> แหมเรื่องไม่ค่อยดี แหม ลาดบอกเลิกไม่ค่อยดี ที่เลี้ยงหมูมันจะเป็นคอกสีม่วงๆอะฮะ
สีม่วงม่วง
ใช่ครับที่เป็นแบบ เหมือนล้อมาสะบัดอะ เห็นปะ
พี่กระเป๋าอะไรนะ
กระเป๋าแปดศูนย์แปดครับ ว่าไง
แปดศูนย์แปดหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แต่มันมีเลี้ยงอีกอย่างหนึ่งนะ
หึ
เลี้ยงกระรอกอะเนี่ยอ่ะ กินข้าวนะ
อืมกินข้าวนะ แหม เด็กไอหมัดมันก็แบบนี้เนาะ
พี่เงียบทำไม
มาร์คมาร์คเอามาร์คออกครับกด อี เอส ซี เมื่อกี้กดตัว N ไม่ได้
อ๋อ ข้าวหนูอร่อยไหม
ผมไม่ชอบกินต่อเลย อ่ายังไม่ได้ทานเลยครับ คือข้าวมันจะมีสองประเภทนะฮะคือ
อือฮะ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าข้าวกล่องเล็กครับ
อืม
อ่าถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นข้าวกล่องใหญ่ก็คือ จะพูดยังไงดีอะ ข้าวกล่องใหญ่ก็คือมันจะเป็นสองชั้นอะถ้าชั้นเดียวก็คือข้าวกล่องเล็ก
อ๋อที่มันบอกว่า lunch box large เนี่ยนะอันใหญ่ใช่ปะ
ใช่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 
อ๋อ small กับ large
แฟนเก่าไอ้แฟนเก่าไอ้หมัดใช่ไหมเนี่ยคนดูสรุปใช่ไม่ใช่เนี่ย ผมโทรหาเพื่อนผมก่อนว่าไม่รู้เขาอยู่ในเมืองหรือเปล่า
โทรหาใครอ่ะ
เพื่อนผมครับชื่อหมัด หนึ่งนะไอ้หมัดมันอยู่ในเมืองปะวะ หรือว่ามันฟาร์มอยู่ เพราะมันชอบฟาร์มเลี้ยงหมูไงครับ
อ๋อ
อ๋อ มันไปไหนของมันวะมันน่าจะเหม่อครับมันเป็นงานแบบว่าแบบ ทำฟาร์มหมูคุยชิวๆบางทีก็เหม่อได้สิบนาทีไม่เกิน
อืมแล้วปกติพี่ฟาร์มอะไรคะ
ก็ฟาร์มหมูนี่แหละครับเพราะว่าทำ
โอ้พี่ขยันจัง
อันนี้รีดนมวัวครับคนก็มี
อ๋อ
ซีเบาหน่อยเด้อซี
คนก็ทำวัวเยอะนะนี่
มันไม่เยอะนะครับเขาไปเลี้ยงหมูบางคนแบบ เพราะว่ามันเขากลัวมันแหลกมั้งครับ หมูอ่ะมันฟาร์มได้ ได้ครับในตรงนี้
ไหน ไม่เห็นหมูสักตัว
มันมีฝ อ่าอันนี้ไม่ใช่ครับข้อนี้ไม่ใช่นี่นี่ครับนี่นี่ มันมีที่เก็บรถ ที่พารถไปเก็บรถ
อ๋อ
อ่าแล้วก็ฟาร์มตรงนี้ก็ฟาร์มตกปลาครับเอาที่เลี้ยงหมูแต่ถ้ามันเป็นช่วงกลางกลางวันอะคนมันเยอะ
โอ้โห ฟาร์มเท่อะดูดิเป็นล็อกเลย
อ่ามันมีหลายล็อกครับ ลองมาดูกันเลยครับโอ้ยกูเจองูโพสต์ทวิตแป๊บนึง งูมันอยู่แถวนี้ นางงูอยู่ไหนวะ ลองเอ้ยลองถาม เค จี เค จี ลองถามกันเลยครับ
ฮะ
เค จี ลอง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 ดูว่าเขาฟาร์มกันยังไงนะ ลองถามลองถามเขาก่อนเดี๋ยวผม เดินไปตรงนู้นนะ เหมือนกูเจองูฟาร์มอยู่อะ
อืม อะไร
กินกินอะไรอะครับ
กินข้าวหิวข้าว
ผมก็หิวเหมือนกัน
หิวอะไรครับ
หิว ข้าวครับ
เป็นไรอ่ะ มาเลี้ยงหมูเหรอ
อ่าพาแฟนเฮียหมัดมาเลี้ยงหมูครับเอ้ยไม่ใช่พาคนชื่อเคจีมาเลี้ยงหมูครับเขาเป็นผู้เล่นใหม่ เจอเขาที่เมืองก็เลยซื้อร้อยร้อยโลคามาโชให้เขา
อ่า
แล้วก็ให้เงินไปแสนหนึ่งเอาไว้ตั้งตัวผมเลยบอกว่าถ้ามีตอนไหนค่อยมาคืน
ไม่ให้เยอะจังให้ทุกคนไปเดียว
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ทุกคนครับเห็นเขาเป็นผู้เล่นใหม่ครับแบบเดินแบบ แต่นี่ไงผมก็เลยเห็นเขาไม่มีรถ
ให้รถเขาเลยเหรอ
ใช่
ให้เลยเหรอ เป็นไงแต่งตัวใหม่
อืมน่ารักครับ
โอ้ยหมูเดินชน
ก็น่ารักแล้วก็ยังน่ารักอยู่เหมือนเดิม
พี่ชายชมทั้งที
<laughs> เรียกกูวิชาอีกแล้ว
ไอดีอะไรอ่ะ
อ่าแปดศูนย์แปดครับ รอแป๊บนึงนะลองดู airdrop ก่อนคนเยอะปะ ไอ้หลุยมันไม่เข้ามา
เออเดินมา
มันไปไหนวะ
แปดสิบ ไอ้นี่
ไอ้หลุย airdrop
คนคนแค่เนี้ยไม่ไม่ไม่
ต่อยคุยต่อยคุยดิ
ใส่ใส่เกาะตัวเดียวพอนะใส่เกาะตัวเดียวพอ
อืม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 
เฮ้ย airdrop หลุย